ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ ช่วงนี้มีข่าวว่าโรคแอนแทรกซ์นั้นฆ่าชีวิตคนไปในพื้นที่มุกดาหารแล้วอย่างน้อย1คน โรคแอนแทรกซ์คืออะไร เดิมทำไมถึงเรียกว่าโรคกาลี ฟังชื่อก็ขนลุกแล้วนะครับ ใครที่ชอบกินเนื้อดิบกลัวไหม หลังมีข่าวออกมาแบบนี้ยังกล้ากินเนื้อดิบหรือเปล่า ลองคอมเมนต์ลองบอกกันหน่อยสิครับ ดูคลิปนี้ให้จบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยนะครับ ทุกคนครับ โรคแอนแทรกซ์หรือเดิม ชาวบ้านจะเรียกกันว่าโรคกาลี เพราะว่าเป็นโรคติดจากสัตว์สู่คนที่รุนแรงแล้วก็น่ากลัวมากนะฮะ ล่าสุดเนี่ยนะครับทางคุณหมอก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าการรับเชื้อโรคแอนแทรกซ์นั้นสามารถรับเชื้อได้ถึง3ทางด้วยกัน การสัมผัส การกิน และการหายใจรับสปอร์เชื้อเข้าสู่ร่างกาย แล้วก็ย้ำว่าโรคนี้เป็นการติดต่อจากสัตว์สู่คน ไม่ใช่จากคนสู่คน คุณหมอวีรวัฒน์มโนสุทธินายแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิและโฆษกกรมควบคุมโรคแถลงกรณีโรคแอนแทรกซ์นะฮะบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเรียกว่าโรคกาลีเป็นโรคที่ติดเชื้อจากแบคทีเรียในสัตว์ โดยเฉพาะสัตว์เท้ากีบเช่นวัวควายแพะแกะเป็นต้น อาการสัตว์ป่วยก็คือจะมีไข้ซึมไม่กินอาหาร มีอาการเจ็บป่วยโดยที่ไม่รู้สาเหตุ ส่วนคนสามารถรับเชื้อได้หลักๆ3ช่องทางครับ 1. การสัมผัสชำแหละเนื้อสัตว์ที่ตายแล้วมีเชื้อแอนแทรกซ์อยู่ผ่านบริเวณที่มีบาดแผลก็คือว่า มือไม้เราอวัยวะในร่างกายเราที่มีแผลเราไปสัมผัสสัตว์ที่มีเชื้ออยู่ในร่างกายแล้วก็รับเชื้อเข้ามา หลังจากรับเชื้อประมาณ7วันจะเริ่มแสดงอาการเริ่มมีแผลต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้โตครับ 2. การกินเนื้อสัตว์ป่วยแบบดิบๆโดยจะติดเชื้อในทางเดินอาหารมีแผลในลำไส้ปวดท้องคล้ายอาหารเป็นพิษมีไข้สูงหรือติดเชื้อในกระแสเลือดอันตรายนะครับ 3. การติดเชื้อจากการหายใจเอาสปอร์เชื้อเข้าสู่ร่างกายแต่ว่าเจอได้น้อยครับโดยสปอร์เชื้อสามารถฝังตัวอยู่ตามพื้นดินที่สัตว์ป่วยอาศัยได้นานเป็นหลักเดือนหรือหลายปีครับ ถ้าหากเราทำให้สปอร์เชื้อที่อยู่ในดินหรือว่าในหญ้าเนี่ยมันกระจายฟุ้งขึ้นมาแล้วสูดเข้าไปรับเชื้อเข้าสู่ร่างกายมันเข้าไปในปอดก็จะเกิดภาวะแอนแทรกซ์ที่ปอดได้ครับ สรุปนะครับ3ทางหลักๆที่สามารถรับเชื้อแอนแทรกซ์เข้าร่างกายก็คือการสัมผัสการกินและการหายใจส่วนที่จังหวัดมุกดาหารรวมถึงหลายจังหวัดในภาคอีสานต้องระมัดระวังเน้นย้ำให้สังเกตสัตว์เลี้ยงว่ามีอาการผิดปกติหรือไม่โดยเฉพาะวัวควายแพะแกะถ้าหากเจ็บป่วยผิดปกติให้แจ้งปศุสัตว์มาตรวจสอบส่วนถ้าหากว่าคนเลี้ยงมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือ กินเนื้อสัตว์เหล่านี้แล้วมีอาการแปลกๆไม่ปกติให้รีบไปพบแพทย์แจ้งประวัติเสี่ยงต่างๆเช่น ชำแหละเนื้อสัตว์ที่ป่วยแล้วตายปริศนาหรือกินเนื้อดิบๆเหล่านี้มีความเสี่ยงนะครับคำแนะนำเพิ่มเติมให้กับพี่น้องประชาชนครับควรใส่ถุงมือป้องกันล้างมือให้สะอาดและกินอาหารที่ปรุงสุกครับเพื่อทำลายเชื้อแบคทีเรียก่อน การรักษาหลังติดเชื้อแอนแทรกซ์นะฮะจะให้ยาปฏิชีวนะ และสามารถให้ยาป้องกันการติดเชื้อ หรือลดความเสี่ยงต่อความรุนแรงของโรคหลังการสัมผัสได้ด้วย และย้ำเป็นโรคที่ติดต่อจากสัตว์สู่คน ไม่ใช่คนสู่คน อย่าเพิ่งตื่นตระหนก ให้ตระหนักและระวังเอาไว้ก็พอ ด้านสัตวแพทย์หญิงสวพักษ์นายสัตวแพทย์ทรงคุณวุฒิบอกว่าการติดเชื้อแอนแทรกซ์ในสัตว์นั้นเกิดขึ้นได้กับสัตว์ชนิดอื่นๆด้วยนะครับ แต่ว่าในวัวควายแพะแกะจะมีความไวมากกว่าก็เลยติดเชื้อได้ง่าย หากเป็นหมูแมวหมาจะทนทานมากกว่า รับเชื้อมาก็ไม่เป็นอะไร ไม่แพร่เชื้อออกไป ส่วนที่จังหวัดมุกดาหารนะครับมีผู้ป่วยสะสม 2 ราย เสียชีวิตแล้ว 1 ราย มีประวัติการสัมผัสชำแหละเนื้อวัว ขณะเดียวกันครับมีกลุ่มเสี่ยงจากการสัมผัสชำแหละเนื้อวัว และคนที่กินเนื้อดิบ และผู้สัมผัสร่วมบ้านกับผู้ชำแหละเนื้อรวม 638 ราย ทุกรายได้รับยาปฏิชีวนะป้องกันหลังการสัมผัสเชื้อแล้ว สัตว์ในพื้นที่เสี่ยงมีการจำกัดวงของวัวในรัศมี 5 กิโลเมตร พบว่ามีวัว 1,222 ตัว จึงฉีดวัคซีนป้องกันโรคไปแล้ว ส่วนวัวที่เข้าข่ายสงสัยป่วยอีก 124 ตัว ฉีดยาปฏิชีวนะเพื่อรักษาแล้ว เหล่านี้เป็นข้อมูลที่เอามาอัปเดตให้ทราบ และจะได้ระมัดระวังนะครับ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ลองคอมเมนต์ลองบอก หรือว่าลองแชร์วิธีการป้องกันเพิ่มเติมกันได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยครับ